ใจหนอใจเอ่ยอาจเคยพ่ายแพ้หากโลกรังแกแม้ไม่เหลือใคร
สบายดีเนาะทุกคนมาพบกับช่องพุด Channel เนาะทุกคนคลิปนี้ก็มาพบกับอ้ายพุดทรงเก่าทรงเดิมอีกแล้วเนาะทุกคนคลิปนี้เขาก็จะมา reaction เพลงใจหนอใจ เขาจะมา reaction เพลงใจหนอใจเนาะทุกคนเออเป็นอะไรเนาะใจหนอใจเขาบ่มากกันยังมากเขาอยู่ เดี๋ยวเราไปเบิ่งไปฟังพร้อมๆกันเนาะทุกคนว่าจะเป็นอะไร ไปเบิ่งไปฟังกันเลยนะทุกคน โอเค เฮ็ดอย่างนะ นั่งเสานั่งเหงาคือคนปวดแขวแท้
ใจหนอใจเอ่ยเคยมีบ้างไหมความทุกข์รำไรเสียใจหรือเปล่า
โอ้ เฮ็ดอย่างเนาะ
วันที่อ่อนไหววันที่ปวดร้าวโอ้ไม่เป็นไรเธอเธอไม่เป็นไร
เสียเหลือเกิน เป็นอย่างหมู่กำลังมาหาเหรอ ไอ้มาอีโตนอยู่ทางหลังพี่
ใจหนอใจคน
เอาเป็นอย่าง
คงต้องมนมองสุขที่เคยครองไม่ได้เป็นหนึ่งใจคนต้องผิดหวังใครเคยบอกไว้คนต้องมีวันเศร้าใจเป็นเรื่องธรรมดาใจหนอใจเหนื่อยเหนื่อยไม่ต่างกัน
อกหักบ่ อ๋อ
ใจหนอใจพังหวังเพียงมีใครเจ็บสักเพียงไหนจะผ่านไปจะผ่านเวลาโอ้ไม่เป็นไรนะเธอไม่เป็นไร
อกหัก
ใจ ใครก็มีน้ำตาแต่ไม่อยากให้เธอหยุดยั้งหยุดฝันสิ่งที่เธอสร้างมาจงหยุดยืนต่อไป ใจหนอใจเอ่ยเคยมีบ้างไหมความทุกข์รำไรไม่เคยร่ำลาแม้จะยากจะนานจะห่างเท่าไรขอเป็นกำลังใจ ในวันที่เสียใจ ใครก็มีน้ำตาแต่ไม่อยากให้เธอหยุดยั้งหยุดฝันสิ่งที่เธอสร้างมาจงหยุดยืนต่อไป
บ่แม่น
ปลดปล่อยมันทิ้ง ไป ใครทำให้ฉัน มา
จะ
มันไม่อาจทำร้ายให้เธอเจ็บช้ำมากกว่ารอยน้ำตาจงหยุดยืนเอาไว้
แต่ก็อย่าลืมมันยังมีหมู่เนาะ เนี่ย มามาแต่เช้า โอ้ยมา ไผไผมา
ใจหนอใจเอ่ยอาจเคยพ่ายแพ้หากโลกรังแกแม้ไม่เหลือใคร
ถึงสิบ่เหลือไผแต่หมู่บ่เคยถิ่มเฮาอะนะ
เธอยังมีฉัน กอดใจเอาไว้กอดไว้กอดไว้โอ้ไม่เป็นไรเธอเธอไม่เป็นไร
นี่แหละเฮาหมู่บ่เคยถิ่มกัน ว้าว สุดยอดขนาดนั้นทุกคน เป็นจั่งใดจากที่ฟังมา โอ้โห แบบเฮ็ดให้ว้าว Amazing โอ้โห สุดยอด สุดจัดประหลัดบอก โอ้โห ต้องมาแล้วล่ะ คลิปนี้ คลิปนี้ต้องมา คลิปนี้ต้องมาแล้วล่ะ เพลงเข้ามาแล้ว คลิปนี้ก็ต้องมา ต้องมาแล้วทุกคน อ่า ตอนถ่ายก็แบบ อืม ไอ้พุทธ ไอ้ ไอ้พุทธฟังนี่ ไอ้พุทธใจสิขาดแทนละ ก็จบเลยเนาะทุกคน เป็นจั่งใดฟังมาใครมักคลิปนี้ใครมักเพลงนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์นะทุกคน แล้วก็อยากให้ไอ้พุดreaction เพลงใดก็เม้นมาเนาะทุกคน เดี๋ยวไอ้พุดจัดให้ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เนาะทุกคน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดละหนึ่งไลค์ กดหนึ่งแชร์เพื่อเด้อ แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อบ่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ไอ้พุดอัพลงเนาะ แล้วก็อยากย้ำตอนสุดท้ายเนาะ คือ คือในคลิปนี้ก็อยากสื่อออกมาว่า เออ ถึงว่าเราจะบ่เหลือหยัง บ่เหลือไผก็ตาม อย่าถิ่มหมู่ อย่าถิ่มคู่ หมู่จะแบบ อยู่นำเฮาตลอด อยู่นำเฮาเสมอจะคอยช่วยเหลือคอย support เฮาตลอดเนาะ อกหักจากแฟนแล้วมันสิเฮ็ดซีเรียสใส่หมู่หรือว่าเฮ็ดแบบอารมณ์เสียใส่หมู่ก็บ่แม่นเนาะ มีหมู่ที่ดีคือพรอันประเสริฐที่สุดแล้ว บ๊ายบาย